ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอลไทยลีก 2 ครับ matchday ที่ 28 ครับสุพรรณบุรี FC ครับเปิดบ้านสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับพบกับทางด้านเชียงใหม่ FC ครับ ขอริตามพิเศษนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเอาละครับนี่คือเสียตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับ สุพรรณบุรี FC ครับมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับ ผู้รักษาประตูสวิตขับเปี่ยมครับ กองหลัง 3 คนครับกรวิทย์นามวิเศษ ฟอร์มนี่เหมือนกันเลยนะครับชนะ 2 แพ้3ชนะสุพรรณนี่ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับส่วนทางด้าน เชียงใหม่ FC ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าชนะ 2 แพ้ 3 ครับเอาละครับเริ่มการแข่งขันครับ ทางด้านฟุตบอลไทยลีก 2 ครับเกมระหว่างสุพรรณบุรี FC ในชุดสีส้มครับพบกับทางด้านเชียงใหม่ FC นะครับ เอาละครับขึ้นมาครับเชียงใหม่ FC ครับค่อยๆต่อบอลนะครับยังไม่เร่งเข้าทำจังหวะอ้าวตัดขึ้นมาได้โยเซฟโอวาพลาดครับแล้วได้ยิงจังหวะนี้โอ้โหยังเบาอยู่ครับ มาเก็บไปเหมือนกันครับทางด้านแนวรับของสุพรรณครับ เอาละครับเชียงใหม่ FC ขึ้นมาครับแล้วได้ยิงปั่นโค้งๆโอ้โห แล้วยังไงครับได้ซ้ำก็ยังไม่เข้าครับว่าจังหวะ3โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับเชียงใหม่ FC ขึ้นนำสุพรรณบุรี FC ครับ โอ้โหเซฟไป2ครั้งแต่ครั้งที่3นี่ไม่ไหวแล้วครับทางด้านสาวิตครับ จังหวะแรกว่าเซฟเดย์แล้วนี่จังหวะ2นี่ออกมาบล็อกได้เยี่ยมนะครับสาวิต แต่ต้องชมการยิงของทางด้าน สุประชัยนะครับ บอลกลับที่เพนนัทครับ ขยับมาเอากุซาโว ยังไงครับกุซาโวได้ยิงซ้ายโอ้โห มาบอลไปติดจังหวะสุดท้ายครับ ลูกี้บามบาครับเปิดเข้ามาแล้วได้โอ้โหเอาแล้วจังหวะนี้จิ้มโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับ มาเก็บตกได้แล้วครับทางด้านณัฐวุฒิสาแล้วครับ อิทธิพลเปิดขึ้นมาแล้วก็ จบครึ่งแรกครับ ฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับ ระหว่างสุพรรณบุรี FC กับเชียงใหม่ FC นี่ครับเป็นทางเชียงใหม่ FC ครับ ขึ้นนำ1-0นะครับในครึ่งแรกครับ แล้วเปิดซ้ายออกมาครับเอาแล้วครับเจจินยอดได้มงแล้วก็โอ้โห ไม่ผ่านผู้รักษาประตูอย่างอิทธิพลครับโอ้ยพุ่งเซฟเอาไม่ได้ครับรับติดมือเลยครับ เอาครับสุพรรณครับได้ย้อนเลยครับกุสตาโวออกมาซ้ายที่เตียโก้ได้จี้ครับเตียโก้ โยกซ้ายแล้วยิงเลยครับโอ้โห ตามทีมเสมอ1-1ครับโดยเตียโก้เอนริเก้ โอ้โห นี่เลยครับทีเด็ดของเขาครับ โอ้โหยิงได้งามหยดมากๆครับยังไงครับออกมาด้านขวาครับณัฐยศครับ แล้วให้ขึ้นมาที่ทางด้านเซโลจูเนียร์ครับเซโลจูเนียร์แตะแล้วโยกซ้ายมา ย้อนคืนมาแล้วก็ยิงโอ้ เข้าไปเลยครับ2-1ครับ โอ้โห โดยทางด้านกิติศักดิ์ครับ สาวิตพุ่งไปรับไม่ได้ครับ แล้วก็วิ่งมารับบอลก่อนจะแตะหนึ่งจังหวะนะครับแล้วย้อนคืนมากิติศักดิ์ได้ซัดเน้นๆเลยครับ จังหวะซัดนี่คล้ายๆกับทางด้านสุประชัยเลยนะครับในครึ่งแรกครับ2-1นะครับจากทางด้านเกียรติศักดิ์นะครับ เราพลิกออกซ้ายมาสวยครับรัชนนท์ เปิดเข้ามาคุณสาวได้บอกโอ้โห ว่าทางเสาไกลออกไปครับ เกือบได้ประตูตีเสมอเหมือนกันครับสุพรรณบุรีครับ เจษฎากรหลอกสวยครับ เจษฎากรเอาตัวบังไว้ก่อนแล้วเอ้าแล้วเล่นได้ครับจังหวะนี้ ย้อนมาแล้วก็ยิงจังหวะนี้แล้วโอ้ยจะแย่ไม่ได้ครับทางด้าน น้องเปิดเน้นๆหน่อยครับเปิดโค้งเข้ามาแล้วได้มง ยังสกัดเอาไว้ได้ครับหัวทิ้งไปเลยครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นทางด้านเชียงใหม่ FC ครับ บุกมาชนะสุพรรณบุรี FC ถึงบ้านเลยครับ2-1นะครับ โดย เชียงใหม่ FC ครับได้ประตูขึ้นนำจาก สุประชัยผู้ทองนะครับ
สุพรรณและแฟนบอลเชียงใหม่ FC ทุกท่าน
ในนาทีที่ 13 นะครับ